สวัสดีค่ะวันนี้ซาซ่าอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะคะ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสระบุรี วันนี้ซาซ่าจะพามาชมที่ดินทำเลดีๆทำเลสวยๆแล้วก็ทำเลค้าขายนะคะ
ตัวที่ดินเนื้อที่เท่าไหร่ครับคุณซาซ่า
ที่ดินแปลงนี้นะคะที่ซาซ่ายืนอยู่เนี่ยมีเนื้อที่ 222 ตารางวาค่ะ เอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ
222ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง
ใช่ค่ะ
โซนนี้ถ้าเราเข้ามาเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวหรือจุดไฮไลท์ของเส้นนี้คืออะไรครับ
แหล่งท่องเที่ยวของที่นี่นะคะ คือเขาจะอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์
อ๋อเส้นนี้คือเป็นเส้นที่วิ่งเข้ามาสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห่างจากตัวสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์ประมาณสักกี่กิโลครับคุณซาซ่า
1.8 กิโลเท่านั้นเองค่ะ
1.8 กิโลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับในทำเลถนนที่วิ่งเข้าไปหาสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์นะครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อที่222ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับตัวที่ดินถมแล้วนะครับก็ เราไม่ต้องถมสามารถที่จะสร้างบ้านได้เลยนะครับหรือถ้าเรามองเรื่องร้านกาแฟทำแหล่งท่องเที่ยวทำร้านอาหารแปลงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ
ได้เลยใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยอยู่หน้าแปลงแล้ว
ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะครับ
แล้วก็น้ำเนี่ยก็มีแล้วค่ะ
อยู่ใน ต้องบอกว่าแปลงนี้อยู่ในโซนของชุมชนนะครับก็
ใช่ค่ะ
เป็นชุมชน พื้นที่แล้วก็รอบข้างก็มี โรงแรมรีสอร์ทเยอะมากนะครับ
เยอะมาก
แปลงนี้ถมเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะ
ค่ะ
ไฟฟ้า3เฟสผ่านหน้าแปลงนะครับ
ค่ะ
ติดถนน2ฝั่งนะครับด้านนี้ก็คือติดถนน
ใช่ค่ะ
เส้นหลักนะครับ
ด้านหน้าเขาจะติดถนนเส้นหลักเลยนะคะ ถนนลาดยาง
คุณเทซ่าครับ
ค่ะ
เขาที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นเขาอะไรครับ
อ๋อ เขาด้านหลังเนี่ยเป็นเขาฝั่งพญาเย็นค่ะ
อ๋อเขาลูกนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
เป็นเขาฝั่งของพญาเย็น
ค่ะ
ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ
ใช่
อำเภอปากช่องนะครับ
ค่ะ
จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นภาพระดับสายตานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขึ้น บ้าน2ชั้นหรือ3ชั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเห็นเขาลูกด้านหลังเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
อาจจะเห็นเขา180 องศาเลยนะครับก็จุดที่เรายืนเนี่ยเป็นจุดระดับสายตานะครับอาจจะมีการ
ค่ะ
บังของต้นไม้อะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเราขึ้น2ชั้นเนี่ย น่าจะเห็นภาพ เขาภาพวิวชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับคุณซาซ่าเราลองเดินลงไปดู
ได้ค่ะ
ตรงถนนกันดีกว่านะครับคุณซาซ่านำเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามซาซ่ามานะคะ ที่ดินเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ติดถนนสองฝั่งนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็ยังเป็นถนนลาดยาง
ครับ
ซึ่งแปลงนี้นะคะหน้ากว้างเขาประมาณ 24 เมตรนะคะ
ความลึกเหรอครับคุณซาซ่า
ความลึกเนี่ยประมาณ 35 ค่ะ
35 เมตรนะครับ
ใช่ค่ะติดถนนสองด้าน
ติดถนนสองด้านก็คือเป็นถนนเส้นหลักนะครับแล้วก็มีถนนซอยอีกเส้นหนึ่ง
เป็นหลัก ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะเราลงมายืนตรง ถนนหน้าแปลงแล้วนะครับ
ถนนหน้าแปลงแล้วนะคะ
โอเคคุณอาซาถ้าเราวิ่งจากเส้นนี้ไปสนามกอล์ฟเซอร์เกมนะครับวิ่งไปเนี่ยประมาณสักกี่
ค่ะ 1.8 กิโลค่ะ
1.8 กิโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แถวนี้มันจะมีพวกร้านสะดวกซื้อไหมครับพวกเซเว่นพวกอะไรครับ
มีค่ะก็จะมีเป็น มินิบิ๊กซีแล้วก็เซเว่นค่ะ
ห่างประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณอาซา
ห่างประมาณเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
1 กิโลใช่ไหมครับ เส้นนี้ถ้าเรามองตามจุดนี้ที่รถวิ่งกำลังวิ่งไปเยอะๆเนี่ยครับห่างจากจุดนี้ไปจะเป็นสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์นะครับห่างประมาณเท่าไหร่นะครับคุณอาซา
1.8 ค่ะ
1.8 กิโลนะครับ
ใช่ค่ะ
ในทางกลับกันถ้าเราย้อนกลับเข้าเส้น มิตรภาพนะครับฝั่งนี้นะครับถ้าเราวิ่งไปถนนมิตรภาพประมาณสักกี่กิโลครับคุณอาซา
2.4 กิโลเองค่ะ
2.4 กิโลใช่ไหมแล้วถ้าเราวิ่งต่อไปยังตัวเมืองมวกเหล็กล่ะครับประมาณเท่าไหร่
5 กิโลค่ะ
5 กิโลใช่ไหมครับก็ถือว่าแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ทำเลดีนะครับ ถ้าเรามองเรื่อง บ้านพักต่างอากาศมองเรื่อง ร้านอาหารมองเรื่อง ร้านกาแฟแปลงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับคุณอาชาขยับมาฝั่งนี้หน่อยครับยืนอยู่หน้าแปลงให้คุณผู้ชมได้ดูแปลงรอบหนึ่งนะครับ อ่ะแปลงนี้นะครับก็ เนื้อที่222ตารางวาถ้าเราดูมุมนี้นะครับจะเห็นว่าตัวที่ดินเนี่ย
ค่ะ
สูงกว่าระดับถนนประมาณสักน่าจะมี ประมาณสักเมตรหนึ่งเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
250 เมตรค่ะ
250 เมตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ในทำเลที่ดีนะครับถ้าเราวิ่งจากจุดนี้วิ่งไปสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์ก็ไม่ไกลออกไปถนนมิตรภาพเพื่อเข้ากรุงเทพเพื่อเข้าตัวเมืองสระบุรีก็ไม่ไกลเราสามารถที่จะเชื่อมต่อเส้นผ่านศึกกุดขาได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับประมาณสักกี่กิโลครับ
ใช่ค่ะ 2.8 กิโลค่ะ
2.8 กิโลนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมเส้นผ่านศึกกุดขาไปยังเขาใหญ่ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคคุณซาซ่าสรุปให้คุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งครับตัวที่ดิน เนื้อที่เท่าไหร่ แล้วเจ้าของที่ดินเนี่ยเปิดราคามาเท่าไหร่ครับ
คือสรุปนะคะคือที่ดินแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่222ตารางวาเปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ 17,000 บาทค่ะ
17,000 บาทนะครับเอกสารสิทธิ์
เอกสารสิทธิ์เนี่ยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ
ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ
ค่ะ
ก็ ต้องบอกว่าเป็นแปลงเล็กนะครับสำหรับ คนที่ต้องการที่ดินสำหรับการสร้างบ้านหรือทำการค้านะครับทำร้านกาแฟ แปลงนี้อยู่ในทำเลที่ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเรามาอยู่ตรงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีแต่ก็เหมือนอยู่เขาใหญ่นะครับเพราะสามารถที่จะเชื่อมเขาใหญ่ตรงเส้นผ่านศึกกุดขาได้ประมาณสัก 2-3 กิโลเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็นทำเลที่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจนะครับเข้าง่ายออกสะดวกแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเขาใหญ่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมวกเหล็กอยู่ไม่ไกลจากเส้นมิตรภาพนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจเดี๋ยวผมแปะไลน์ดีคุณซาซ่าไว้ลองติดต่อทีมงานเราเข้ามาเพื่อชมแปลงชมพื้นที่นะครับ ถ้า เราสนใจจริงๆในเรื่องของราคายังคุยยังต่อรองกันได้อยู่นะครับ
ค่ะ
EP นี้เราขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้านะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย